ไม่จริงนะเปล่าเขาบอกเขาก็ปล่อย โตค่ะ เขาบอกว่า
วันนี้ Love at First Bike พามาเที่ยว
แปลงกัน
นาบัว
ใหญ่ๆเนี่ย เขาบอก
ใกล้ๆกับคลองมหาสวัสดิ์ที่เราเคยมาเที่ยวกัน
ถ้าสมมติว่า
มาดูบรรยากาศ
รื้อหมด
น้ำเยอะ
ใช้เวลาตั้ง5 วัน
นี่ก็กำลังกู้ แล้วก็จะเริ่ม ปลูกข้าวใหม่
ใช่วันนั้นนะฝนตกหนักไงข้าวมันล้ม
มีฝนตก ข้าวล้ม เสียหายแล้วก็เริ่มที่จะฟื้นฟูกันใหม่แล้ว
เจอน้ำ วางเจอน้ำข้างหน้า
นี่เป็นบรรยากาศ แถวใกล้ๆกับคลองมหาสวัสดิ์ตรงนี้ก็เป็น อันนี้ นาข้าว เขียวขจีด้วย ออกรวง เหลืองอลาม วันนี้ชาวเลิฟหลายคน ขาดเพราะเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ฝนจะตก ดูท่าทางไม่น่าไว้วางใจก็เลยไม่ได้นัดกัน เสือเจ๊แต๋วเสือลุงออด เสือตุ๋ยเสือสูงก็เลยมากันเพียงลำพัง